ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zoomy Channel นะคะ วันนี้มาพบกับ The Sims Story จะมาเล่าเรื่องราวของครอบครัวเก่าแก่ที่ร่ำรวยที่สุด เป็นตระกูลพันปีที่โด่งดังมากๆ เคยออกคลิปเก่าๆหลายคลิปสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านขายของพรีเมียม หรือว่าจะเป็นการ review อาชีพหมอนะคะ ซึ่งครอบครัวที่พูดถึงนั้นก็คือครอบครัวนี้เลยค่ะ เป็นครอบครัวตระกูลมี่นะคะ แล้วก็ครอบครัวนี้เนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านที่ชื่อว่ามี่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านหลังนี้กันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือบ้านมี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านกันก่อนค่ะว่ามียังไงบ้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นบ้านที่แบบใหญ่มากแล้วก็เวอร์วังมากเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็เป็นบ้านเก่าที่ได้รีโนเวทแล้วก็เป็นแบบอย่างที่เห็นนี้นะคะ เมื่อไม่นานมานี้ก็จะเป็นบ้านหลังเก่าที่ มีตระกูลต่างๆเยอะมากมาย ก็เลยอยากจะแนะนำต้นตระกูลสักหน่อยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องเก็บของแล้วก็เป็นห้องฟิตเนสด้วยนะคะ แต่จริงๆห้องฟิตเนสอยู่ในห้องที่แบบคับแคบแบบนี้ก็ได้อยู่แหละ คงไม่อึดอัดหรอกเนาะ โอเค ส่วนที่ผนังนี้นะคะก็จะเป็นภาพถ่ายของบรรพบุรุษ ทุกคนจริงๆก็จะมีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นคือภาพมันได้แบบหายไปอะไรเงี้ยหลังจากที่ได้รีโนเวทใหม่อะนะคะ ทีนี้ก็เลยเก็บมาได้แค่ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะแนะนำนิดนึงสำหรับต้นตระกูลเลยนะคะ ก็คือคนนี้ผู้หญิงผมสั้นชุดแดงนี้นะคะ จริงๆนะไม่ได้เป็นไม่ได้ชื่อเลิฟลี่นะ อันนี้หมายถึงว่าลูกสาวเป็นคนถ่ายภาพนี้ให้นาง นางชื่อว่าซูมมี่นั่นเองนะคะ ก็คือเจ้าของช่องนี้แหละค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ สวยๆ อันนี้คือภาพถ่ายเซลฟี่นะคะ ส่วนอันนี้คือลูกสาวที่ชื่อเลิฟลี่นั่นเอง นี่ภาพถ่ายที่ถ่ายกับลูกสาว แล้วก็อันนี้ภาพถ่ายที่กับถ่ายกับสามีนะคะ แต่ก็สามีชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้ว <laughs> โอเค ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นลูกหลานเหลนหลนตามมานะคะ ก็จะมีแบบทั้งคนที่เป็นสามัญชนก็ได้มาแต่งงานกับครอบครัวมี่นะคะ แล้วก็มีอีกหลายตระกูลเลยนะคะ ตระกูลดังๆทั้งนั้นเลยที่จะแบบมีทั้งครอบครัวจากสถานทูตหรืออะไรแบบนี้ก็มาอยู่ในร่วมครอบครัวตระกูลเดียวกันกับเรานะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ จะบอกก่อนนิดนึงว่าจริงๆมันก็จะมีสมัยที่แบบว่า คนที่จะได้เป็นคิงกับควีนเนี่ย อันนี้จะหมายถึงว่าคนที่สวยแล้วก็หล่อที่สุดนะคะ นอกจากรวยแล้วก็จะหน้าตาดีที่สุดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นยุคเฟื่องฟูเลยก็จะเป็นคนนี้ค่ะ ส่วนภาพถ่ายเซลฟี่จะเป็นคนนี้ ชื่อมาเรียนะคะ คนที่ถ่ายชื่อสเตวี่เป็นสามี นะคะ แล้วก็นางถือว่าตอนนั้นคือสวยมากเป็นยุคบุกเบิกเลย ส่วนผู้ชายที่ถือว่าถือว่าแบบหล่อแบบระดับคิงเลยนะคะ ก็จะเป็นคนนี้ ส่วนสามีก็ภรรยาจะเป็นคนนี้ สามีจะเป็นคนนี้นะคะ คนนี้ก็ก็หล่อก็ปังมากเหมือนกันนะคะเนี่ย ชื่อเซบาสเตียนนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตระกูลต้นตระกูล เยอะมากๆเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูในมุมอื่นกันบ้างนะคะ นี่ก็คือภายในบ้านนะคะทุกคน ใหญ่และหรูหรามากนะคะ อันนี้ก็ประมาณแบบชั้นสอง อันนี้ก็จะเป็นชั้นเหมือนเป็นชั้นใต้หลังคาห้องใต้หลังคานะนะคะ ก็จะมีห้องนอนส่วนตัวแล้วก็มีอะไรที่แบบ ส่วนตัวส่วนตัวนะคะ แต่ว่านี้คือมีคนมากระทืบบ้านตุ๊กตาของลูกๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่มาก่อน เอาล่ะทีนี้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำสมาชิกในบ้าน บ้านหลังนี้จะอยู่กันทั้งหมดสี่คนนะคะทุกคน จะมีทั้งหมดสี่คนก็เดี๋ยวจะมาแนะนำทีละคนกันก่อนนะคะ คนแรกนะคะ นี่เลยค่ะ คุณพ่อของเรานะคะ นางก็อายุใกล้จะแบบ เรียกง่ายๆคือใกล้จะตายแล้วนั่นเองนะคะ คือแก่งอมมากแล้วนะคะ นางชื่อว่าเควินนะคะทุกคน เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็ตระกูลเป็น เป็นคนล่าสุดคนคนล่าสุดของตระกูลมี่นะคะ ซึ่งก็แต่งงานกับ คุณแม่แคทเธอรีน จำนางได้ไหมคะสำหรับคลิปเก่าๆ เมื่อไม่นานมานี้ก็ได้ทำคลิป review อาชีพหมอ ซึ่งนางก็เป็นหมอนะคะ นางก็ทำอาชีพหมอนี่แหละสามีก็เป็นหมอเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ไปทำงานเลยเข้างานเก้าโมงนี่ก็หกโมงเย็นแล้ว นะคะ จริงๆวันนี้นางไม่ได้ไปทำงานเลยแหละ เห็นบ้ากระเป๋าแดง วิบวิบวับวับอย่างนี้คือนางไปสายหรือนางไม่ไปนั่นเองนะคะ แหมทำอย่างกับตัวเองเป็นเจ้าของโรงพยาบาลนะคะ ทีนี้ก็จะมีลูกสาวนะคะ ลูกสาวชื่อบรินดาคนนี้นะคะ เป็นลูกคนโต แต่จริงๆคนสุดท้ายเนี่ยเห็นว่าหน้าแปลกๆใช่ปะจริงๆนางคือเอเลี่ยนนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะพูดถึงเอเลี่ยนคนนี้สักนิดนึงนะคะ นางชื่อจิลนะคะ นางก็ ที่มาที่ไปของเอเลี่ยนจิลนี้นะคะ ก็คือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยแคทเธอรีนกับเควินนะคะ ไปท่องอวกาศตามสไตล์ของคนรวยอะไรแบบนี้ ซึ่งจรวดอวกาศก็จะอยู่ข้างบ้านนี้เองนะคะ เห็นไหมนี่นี่ นี่คือจรวดนะคะ สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ สามารถที่จะไปวูฮู้ได้ หรือว่าจะ try to have a baby ก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปแบบว่า explore space ก็คือหมายถึงว่าไปเที่ยวไปท่องต่างประเทศเอ่อต่างนอกโลกนั่นเองนะคะทุกคน ทีนี้เนี่ยด้วยความที่แคทเธอรีนกับเควินก็ไปท่องอวกาศเล่นนะคะ ก็เลยไปเจอกับ ไปเจอกับทารกของเอเลี่ยนที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศนะคะ ก็คือแบบอาจจะตกลงมาจากจานบินมนุษย์อวกาศอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เควินกับ แคทเธอรีนก็เลยสงสารนะคะ ก็เลยเก็บมาเลี้ยง แล้วก็เลี้ยงดูเหมือนลูกอีกคนนึงนะคะ แล้วทีนี้ตอนนี้เนี่ยลูกสาวทั้งสองคนนะคะ ทั้งเบลินดาแล้วก็จิลเนี่ยก็ได้โตเป็นสาวแล้วนะคะอ่าทีนี้ต่อไปนะคะก็จะมาพูดถึงในเรื่องของความความรัก <laughs> แต่จริตชิบหาย พูดถึงความรักกันบ้างนะคะ ก็คือลูกสาวเนี่ยก็โตเป็นสาวแล้วเนาะก็พร้อมที่จะมีแฟนอะไรแบบนี้นะคะ ก็เบลินดาเนี่ยนางก็มีแฟนแล้วด้วยนะคะสามเอ่อแฟนแฟน จะเรียกว่าสามีก็ได้เพราะว่าจริงๆนางก็แต่งงานแล้วด้วย นี่คือภาพสามีของนางเดี๋ยวเราไปชมบ้านของของสามีของนางกันเลยดีกว่า นี่คือบ้านของสามี เบลินดานะคะ ซึ่งก็นี่เลยค่ะกำลังนั่งน่าเบื่อเลยนะคะ นางกำลังเป็นอะไรกำลังเหมือนแบบว่าท้องอืดหลังจากที่แบบกินอาหารกินของว่างอะไรพวกนี้แล้วแบบเอ่ออารมณ์แบบว่าเอ่อท้องอืดอะไรแบบนี้นะคะ กินมากไปกินเร็วไปอะไรประมาณเนี้ยแล้วทีนี้นะคะ โมโหอะไรขนาดนั้นวะ ก็นางก็ชื่อว่าโรแลนโดนะคะ ก็ถือว่านางก็เป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยนางก็เป็นผู้ชายคนเดียว <laughs> ในเมืองนี้ที่แบบอยู่ในวัย อยู่ในวัย young adult ที่พร้อมที่จะแบบแต่งงานมีครอบครัวได้แล้วนะคะ ส่วนนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นวัยที่แบบวัย teen นะคะ ก็จะเป็นแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยนี่คือคุณแม่ของนางนะคะ ชื่อเกวนโดลิน อ่านถูกปะวะ โอเค ได้ถูกแหละ ถูกแหละ ก็ครอบครัวนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนจะแบบจนเนาะ นี่คือสภาพบ้านนะคะ ประมาณนี้ เอ๊ะ โอเค นึกว่าหลังคาโดนปลวกกินนะคะ โอเค นี่ก็คือสภาพบ้านของนางนะคะ ถ้าบ้านไหนเนี่ยมีสระว่ายน้ำถือว่าบ้านนั้นก็ถือว่าเป็นระดับที่แบบเกือบ เกือบปานกลางนะคะ ไม่รวยไม่จน แต่ก็ไม่ถึงกับ มีเงิน เออ อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยครอบครัวนี้นะคะ จริงๆนางมีพี่สาวอีกคนนึงนะ คุณแม่เนี่ยมีลูกสาวกับลูกชายนะคะ ลูกสาวนี่ก็เป็นคนผิวดำเหมือนคุณแม่แหละ แต่ลูกชายคนนี้นะคะ น่าจะเหมือนเก็บมาเลี้ยงเหมือนกัน เพราะดูสีผิวกับหน้าตาโคตรต่างกับแม่เลยว่ะ แต่ทีนี้นะคะก็มีธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะ ก็คือ Mini ไอ ที Shop จะเป็นร้านขายอุปกรณ์ไอทีไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าลำโพงทีวีอะไรพวกนี้นะคะ จริงๆก็ เดี๋ยวไปดูร้านของพวกเขากันหน่อยไหม ไปซะหน่อยละกัน ไหนๆก็มาแนะนำตัวละครของโรนัลโดแล้วนะคะ เราก็เลยมาแนะนำธุรกิจของเขากันบ้างนะคะ พื้นที่คือใหญ่มากนะคะ แต่คือแบบร้านร้านสร้างแค่นี้หรือว่างบมีแค่นี้นะคะ อันนี้ก็จะขายแบบอุปกรณ์ไอทีแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตมือถืออะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นทีวีคอมพิวเตอร์นะคะ ทั้งแบบรุ่นสมัยสมัยพศหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ จนถึงปัจจุบันเลยนะคะ หรือว่าจนในยุคอนาคตเลยก็ได้นะคะ นี่เป็นคอมพิวเตอร์ของมนุษย์อวกาศอะไรแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็จะมีพวกเอ่อวิทยุลำโพงอะไรพวกนี้ขายด้วยนะคะทุกคน ร้านเขาก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ยังไม่เปิดร้านนะจ๊ะทุกคน ร้านปิดนะคะ แต่ถ้าแต่จริงๆถึงร้านปิดยังไงถ้าเงินหมดนะคะ ก็เปิดนะคะ คราวนี้ก็อยากจะมาพูดถึงน้องจิวนะคะ น้องคนเล็กนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในวัยทีนแล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่นางก็มีความแบบ เหมือนจะ หน้าตาดีแต่ก็ดูแปลกประหลาดไปกับมนุษย์ทุกคนนะคะ เพราะว่านางคือเอเลี่ยน แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่นางก็มีความรักนิดนึงนะคะ ก็คือนางก็ชอบโรนัลโดนะคะ ซึ่งก็คือสามีของพี่สาว โอ้โหคุณนางค่ะ เหมือนละครทีวีเลยค่ะคุณน้อง ก็แบบว่าเนี่ยเหมือนมีความสัมพันธ์ ถ้าเกิดมีสองบรรทัดแบบนี้นะคะทุกคน หมายถึงว่าบรรทัดล่างนี้จะเป็นจะเป็นเหมือนแบบเป็นความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคน ถ้าหัวใจเต็มหลอดแบบนี้นะคะทุกคน หมายถึงว่าความรักเนี่ยอยู่ในระดับที่แบบโอ้ยรักแบบลึกซึ้งมากๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่นางก็พยายามจะจีบโรนัลโดนะคะ แต่ว่าเหมือนโรนัลโดเนี่ยก็เหมือนจะไม่ค่อยปลื้มกับมนุษย์ต่างดาวสักเท่าไหร่นะคะทุกคน ก็เลยแบบเหมือนแค่แบบกำลังเริ่มสร้างสัมพันธ์ แต่ก็ยังไม่มีหลอดสีชมพูเพิ่มเข้ามาเลยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยก็อยากจะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยให้กำลังใจนางโดยการอยากจะให้นางเนี่ยมีแฟนหน่อยค่ะทุกคนเหมือนพี่สาวของนางนะคะ ด้วยความที่นางเนี่ยก็เป็นเอเลี่ยนใช่ไหมก็เลยอยากจะแปลงโฉมนะคะ ให้นางเนี่ยดูมีเสน่ห์ดูพราวสวยนะคะในหมู่หนุ่มๆนะคะอ่ะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อยากจะหยุดไว้ตรงที่อยากจะแปลงโฉมความสวยความงามของนางนะคะ ให้แบบดูน่ารักกุ้งกิ้งให้ดูกลมกลืนกับมนุษย์นะคะ แต่อาจจะยากหน่อย ทีนี้ก็เลยเดี๋ยวอยากจะพาไปชมหนุ่มๆที่เป็นวัยทีนเดียวกับนางเนี่ยนะคะ ว่ามีใครที่หล่อบ้างนะคะ เผื่อว่านางเนี่ยจะได้เป็นจุดสนใจของหนุ่มๆนะคะ ทีนี้เรามาดูสมาชิกในเมืองของเราว่ามีครอบครัวไหนกันบ้างนะคะ จริงๆมีอีกนะ แต่ว่าอันนี้เราก็จะเหมือนว่ากดเลิฟเอาไว้สำหรับครอบครัวที่เราเล่นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเหมือนเป็นครอบครัวนี้ที่หนุ่มคนนี้น่ารักละมุนมากนะคะ น่าจะเป็นอยู่ในวัยทีนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่านางจะแบบว่าหล่อประมาณไหนทุกคน ทุกคนจำคนนี้ได้ไหมคะ Samara นางก็ทำอาชีพเป็น ตำรวจเป็นนักสืบนะคะ ที่เราก็ได้ review ไปเมื่อคลิป สองสามคลิปที่แล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ แล้วก็นี่คือสามีของเขานะคะ ชื่อโจคาโบนะคะ ชื่อเมืองนี้แม่งโคตรแปลกเลยว่ะอ่ะส่วนลูกชายนะคะไม่อยู่บ้านก็สามารถเรียกกลับมาได้นะคะทุกคน คราวนี้บ้านรู้สึกว่ามันมืดแบบนี้นะคะ มันรู้สึกแปลกๆทุกคนไม่ได้มาบ้านหลังนี้นานแล้ว ก็เป็นเพราะว่าไม่ได้จ่ายค่าบ้านนั่นเองทุกคน ไหนว่าตู้ไปรษณีย์ ตู้จดหมายอยู่นี่นะคะ มาจ่ายบิลก่อนแค่พันเจ็ดไม่จ่ายแล้วขี้เกียจหรือว่าอะไรนะคะเอามาจ่ายก่อนไม่งั้นก็อยู่บ้านมืดๆแบบนี้นะคะ งงมากอ่ะโอเค ไฟมาแล้วนะคะสำหรับใครที่เล่นอยู่เล่นเล่น The Sims เหมือนกันเนี่ยเราไม่จ่ายค่าบ้านนะคะ ลองดูนะว่าประมาณวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะตัดน้ำตัดไฟอะไรแบบนี้คือต้องมาจ่ายนะคะ ไม่งั้นก็คือแบบน้ำไม่ไหลนี่ถือว่าแบบโอ้ชีวิตนี่ ใช้ใช้ชีวิตแบบรันทดลำบากมากเลยนะคะ ก็ขยันทำงานเอาเงินมาจ่ายค่าบ้านกันบ้างนะคะทุกคนอาทีนี้นะคะที่เรามาบ้านหลังนี้เพราะอะไร เพราะลูกชายงานดีขนาดนี้เราจะไม่ review ได้ไงทุกคน อ่ะขอเห็นหน้าหน่อยสิ นี่นะคะคุณลูกชายก็อยู่ในวัยทีนนี่แหละ คือชื่ออดัมนะคะ อดัมพีคอก <laughs> ทำไมกูต้องเน้นด้วยวะ <laughs> อ่ะ โอเค ได้ข่าวว่านางจะแบบ เหมือนจะเป็นอะเหมือนเป็น สดิดสดิ้งอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายแท้แหละนะ หวังไว้อย่างนั้นนางชื่ออดัมนะคะ ทีนี้เนี่ยก็อยากจะ ให้ทุกคนนะคะ ให้กำลังใจแบบเหมือนกับ อยากให้อดัมเนี่ยสนใจเจ้าเอเลี่ยนจิวนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ จะขอบอกนิดนึงนะสำหรับกฎหมายในเมืองนี้จริงๆมันคือแค่ค่านิยมแหละ แต่เป็นค่านิยมที่ดูเหมือนจะเป็นกฎหมายไปแล้วล่ะนะคะ ก็คือสำหรับเมืองนี้นะคะ จะต้องแต่งงานกับ ผู้ชายหรือหรือผู้หญิงที่หน้าตาดี ต้องสวยต้องหล่อเท่านั้นนะคะ เพราะว่าลูกออกมาเนี่ยก็จะหน้าตาดีเหมือนพ่อกับแม่นะคะ ก็จะทำให้รู้สึกว่าครอบครัวเนี่ยแบบ เข้าใจเข้าใจอารมณ์ว่าที่แบบเออ แต่งงานกับคนหน้าตาหล่อหน้าตาสวยแล้วลูกก็จะสวยจะหล่ออะไรแบบนี้แล้วลูกก็จะมีแฟนที่หล่อสวยดึงดูดคนหล่อคนสวยได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยแบบเหมือนเป็นค่านิยมที่แบบเออจะต้องหาคนหล่อคนสวยจะรวยจะจนไม่สำคัญนะคะ ก็แค่หล่อสวยไปศัลยกรรมให้จัดเต็มจัดหนักเลยนะคะ แบบเป๊ะๆเลยนะคะ ก็อย่างเช่นครอบครัวนี้ที่คุณแม่เนี่ยนะคะ สวยมากจริงๆ นางยังอยู่วัยอดัลแต่สีผมคือแบบ คือคือขาวจริงๆแล้วนะคะเป็นสไตล์ฝรั่งนะคะ สายฝอสายฝอนะคะที่แบบว่าสีผมเนี่ยขาวซีดๆนะคะ ส่วนสามีนี่ก็อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ผมสายฝอนะอันนี้ผมงอกนะคะ อันนี้ชื่อจักรโบนะคะที่บอกก็เป็นวัยแบบแก่แล้วนะคะ ตีนกาขึ้นแล้วทุกคนอ้าว ภาพวาดหายเลยนะคะ แล้วมันหายไปเลยเหรอ เอ๊ะ เมื่อกี้มือไปโดนแล้วแบบหายวับเลยเหรอ อันนี้ซื้อมานะคะ ภาพวาดเมื่อกี้นี่ซื้อมาจากร้านขายของพรีเมียมนะคะ งงมาก มันต้องไปอยู่ที่ไหนวะ ถ้าไม่อยู่ในกระเป๋า กำแพงนี้ก็มืดเหลือเกิน โอเค ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นรูปใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ซื้อมา เอามาตั้งโชว์เก๋ๆ พัดลมนี่เปิดได้นะทุกคน เปิดแล้วหมุนสิ เออ อ๋อ เมื่อกี้เราสต็อปอยู่มันเลยไม่หมุน <laughs> โอ๊ย เล่นเกมนี้โบ๊ะบ้าจังเลย โอเคนะคะ ทีนี้ก็ด้วยความที่ขอส่องความหล่อคุณพ่อนิดนึง ตอนหนุ่มๆเนี่ยคือหล่อมากนะคะ มีภาพวาดไหม มีภาพถ่ายปะวะ เดี๋ยวขอดูภาพนิดนึงนะคะ ต้องดูที่กำแพงเพราะแบบบางทีแบบชอบถ่ายภาพตอนหล่อๆนะคะ นี่ นี่คือตอนหนุ่ม อันนี้ อันนี้ลูกชายตอนที่ถ่ายเมื่อแบบไม่นานมานี้นะคะ นี่ส่วนคุณพ่อตอนยังหนุ่มๆ แต่ก็หนุ่มในระดับที่แบบกลางคนแล้วนะคะ ตอนที่ยังวัยทีนวัยยังอดัลเนี่ย คุณพ่อหล่อมากนะคะ ส่วนนี้คุณแม่นะคะ ตอนแรกคุณแม่ผมดำ แต่ว่าตอนนี้แบบคุณแม่เปลี่ยนไปสายฝอแล้วนะคะ ก็เลยแบบเออทำผมขาวเลยนะคะ เตรียมแก่อะไรแบบนี้นะคะ จะได้ชินกับผมสีขาวสีหงอกอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้เนี่ย ก็อย่างที่เห็นว่าคุณแม่สวยมาก คุณพ่อก็งานดีมากค่ะ ลูกสาว อ่ะ ลูกชายค่ะ พูดผิด <laughs> ชอบล้อนางว่านางเป็น นางเป็นตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่า หล่อนะคะ โอ้ย เบื่อกระจกจริงๆ อันนี้ ให้นางแบบเลิกเล่นสักทีได้ป่ะ อยากเห็นหน้าว่ะ อยากเห็นหน้าว่ะ ลุกมา ยังนั่งซึบืออีก ลุกขึ้นมาค่ะ คุณ คุณสุดหล่อ แหม เห็น เห็นซิกแพคแล้วก็แบบ โหย หน้าเหมือนพ่อมากเลย แบบหล่อนะเนี่ย มองข้างๆก็แบบ อืม อยากดูหน้านี่แหม ยืนโพสท่าได้แบบ แอนตูดนิดนึงอะไรอย่างงี้ น่ารัก โอเคนะคะ นี่คือความหล่อของ ของอดัมพีคอกนะคะ ทีนี้เนี่ยก็ อย่างที่บอกค่ะว่าเดี๋ยวสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เราก็จะไปแปลงโฉมของน้องจิวกันเพื่อให้เอาชนะใจของของคุณอดัมนี้นะคะ ซึ่งนางก็ยังไม่ได้รู้จักกับจิวหรอกนะคะ ในความสัมพันธ์ยังไม่ได้รู้จักกับจิวก็เลยแบบเหมือนกับว่า อยากจะไปแปลงโฉมน้องจิวนะคะ ให้สวยสุดๆเลย สุดๆของจักรวาลอะไรเงี้ย เพราะว่านางก็อยู่ทั้งในโลกแล้วก็อยู่ในทั้งจักรวาลทั้งนอกโลกอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวให้กำลังใจน้องจิวแล้วก็น้องอดัมให้พบรักกันด้วยนะคะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าจะแปลงโฉมน้องจิวเนาะยังไงก็ขอกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเจ้าอดัมกับเจ้าจิวเนี่ยนะคะ จะได้ปิ๊งรักกันเนี่ยจะแบบเออจะคุยกันถึงระดับไหนจะชอบหรือเปล่านะคะ ด้วยความที่ต้องจิวนะคะ ก็เป็นเอเลี่ยนมีแต่คนแบบ ตัวอะไรอ่ะน้องแบบหืมสีผิวคือแบบเหมือนไปชุบไปชุบสีอะไรมาแบบตาก็แทบจะเหลือกๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยอยากจะขอ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อติดตามตอนต่อไปนะคะ กับความรัก เล็กๆของวัยรุ่น เอเลี่ยนนะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะคะทุกคน